อุลตร้าเซเว่นเรียกได้ว่าเป็นอุลตร้าแมนที่เก่งกาจและเป็นขวัญใจเหล่าแฟนๆอุลตร้าแมนถ้าในยุคสมัยก่อนนั้นอุลตร้าเซเว่นถือเป็นอุลตร้าแมนที่ดังที่สุดแห่งยุคเลยทีเดียวครับดูได้จากการที่อุลตร้าเซเว่นโผล่มาเยอะแยะซะเหลือเกินและการมีซีรีส์รีเมคอะไรมากมายเลยครับปฏิเสธไม่ได้เลยที่แกมาถึงจุดนี้ได้เพราะความเก่งกาจในการต่อสู้ครับแล้ววันนี้เรามาย้อนดูความแข็งแกร่งของอุลตร้าเซเว่นกันดีกว่า ซึ่งที่เราเห็นในซีรีส์มีเยอะแยะมากมายเลยครับแต่ในตอนแรกก็โชว์ความฉลาดซะแล้วจากการที่หน่วยพิทักษ์โลกหาทางต่อกรกับยานรบของเอเลี่ยนคูที่ล่องหนอยู่นานครับแต่แค่โมโรโมชิดันนั้นบอกว่าใช้สีพิเศษพ่นสิหน่วยพิทักษ์โลกถึงกับต้องทำตามแล้วได้ผลอีกด้วยโอ้โหนี่ขนาดยังไม่แปลงร่างนะเนี่ยแต่ในตอนแรกแค่พอแปลงร่างปุ๊บก็กำจัดเอเลี่ยนคูได้อย่างง่ายดายเลยครับปาทิชิปหัวแหว่งไม่รู้ว่าไอเอเลี่ยนนี้มันจะมาทำไมหรือแม้แต่ตอนที่เซเว่นของเราต้องมาปะทะกับคิงโจครับหุ่นยนต์สุดแข็งแกร่งที่พละกำลังของอุลตร้าเซเว่นนั้นทำอะไรคิงโจไม่ได้เลยต่อยเท่าไหร่เตะเท่าไหร่มันก็ไม่เข้าแต่ด้วยลูกบ้าลูกตื้อของพี่แกนั้นจนทำให้คิงโจเนี่ยต้องยอมหนีไปเลยโอ้โหสุดยอดจริงๆและความฉลาดของอุลตร้าเซเว่นยิ่งกว่านั้นครับคือรู้ว่าตัวเองเนี่ยทำลายคิงโจไม่ได้แน่เอาตัวเองเนี่ยยอมเสี่ยงล็อกตัวคิงโจไว้เพื่อให้หน่วยพิทักษ์โลกเนี่ยใช้กระสุนพิเศษจัดการคิงโจไปแล้วตัวเองเนี่ยค่อยไป จัดการยานรบสัตว์ประหลาดอีกทีหนึ่งแล้วกันแล้วเหนือไปกว่านั้นครับขณะที่แกเนี่ยโดนจับมัดแขนมัดขาแบบนี้ดูเหมือนจะไม่รอดแล้วแต่ด้วยความฉลาดมีไหวพริบครับแล้วยิ่งไปกว่านั้นมีไฟแช็กแต่แม่มันหล่นไปแล้วไม่เป็นไรครับยังมีที่ดึงเอาไฟแช็กขึ้นมาได้ครับแล้วก็เอาไฟแช็กเนี่ยมาจี้ถึงแม้มันจะร้อน มันร้อน ร้อนร้อนเนี่ยก็ทนได้ครับเพราะพี่แกเนี่ยมีความอดทนสูงจึงสามารถเผาที่มัดแขนแล้วก็หลุดออกมาได้ครับแถมเจ้าตัวเนี่ยแปลงร่างเป็นอุลตร้าเซเว่นแล้วไปจัดการไอ้เจ้าเซเว่นตัวปลอมได้อีกด้วยครับพร้อมทั้งยานรบหมดเลยแม่เซเว่นเราเนี่ยร้ายกาจจริงๆอะหรือแม้แต่ช่วงท้ายเรื่องเองที่พี่แกเนี่ยเริ่มหมดสภาพแล้วครับขอบตานี่ค้ำมาเลยเหมือนคนอดนอนมากกว่าครับแต่ว่าก็ยังมีแรงต่อสู้ครับขนาดมีผ้าพันที่หัวนะเนี่ยแกเนี่ยยังมีแรงผลักแอนนาล้มได้ครับดูสิและยังไม่พอครับกับพลังที่จะหมดนะฮะแกยังสามารถจัดการไอ้เจ้าแพนดอนได้อย่างราบคาบเลยทีเดียวแล้วก็บินจากไปอย่างหน้าตาเฉยเลยยิ่งไปกว่านั้นพอมาในซีรีส์ของอุลตร้าแมนเลโอเนี่ยถึงเปิดมา เขาจะโดนหักขาจนขาเป๋แล้วก็แปลงร่างเป็นอุลตร้าเซเว่นไม่ได้ไม่รู้เกี่ยวอะไรกับขาหักแต่พี่แกเนี่ยก็ยังใช้พลังจิตช่วยเลโอไว้ตั้งหลายครั้งครับนี่ขนาดขาเป๋อยู่เนี่ยแล้วยังช่วยโอโตริเกนฝึกหลากหลายรูปแบบกันเลยทีเดียวครับจนอุลตร้าแมนเลโอนั้นแข็งแกร่งได้อย่างทุกวันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าเป็นเพราะอุลตร้าเซเว่นนี่เองครับซึ่งนอกจากที่แกเนี่ยเก่งเรื่องการต่อสู้แล้วแกเนี่ยยังเก่งเรื่องการปลูกขนอีกด้วยครับในตอนที่39ครับเราจะเห็นหน้าตาโมโรโบชิดันเนี่ยเกลี้ยงเกลาผมยาวประมาณหนึ่งครับแต่พอมาในตอนที่40เนี่ยแกสามารถปลูกหนวดขึ้นแบบเต็มริมฝีปากบนได้เลยครับโอ้โหบอกให้รู้เลยครับว่าอุลตร้าเซเว่นเราเนี่ยมีพลังหลากหลายรูปแบบจริงๆครับแล้วในตอนที่อุลตร้าแมนเบเรียลนั้นไปบุกถล่มดาวอุลตร้าจนขโมยพลังงานพลาสมาสปาร์คไปได้ทำให้ดาวอุลตร้าเนี่ยกลายเป็นน้ำแข็งอุลตร้าแมนตัวอื่นๆเนี่ยก็ทนความหนาวเหน็บไม่ได้ครับโดนไอทำให้แช่แข็งกันชิบหายวายวอดไปหมดแต่อุลตร้าเซเว่นของเรามีไหวพริบมากกว่านั้นครับโดยการสร้างโล่ต้านทานไอเย็นความหนาวเหน็บจนทำให้เขาเนี่ยไม่โดนแช่แข็งตามอุลตร้าแมนตัวอื่นๆไปด้วยครับโอ้โหและนี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของความเก่งกาจของอุลตร้าเซเว่นเท่านั้นครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดว่ามีช่วงไหนฉากไหนที่อุลตร้าเซเว่นของเราเนี่ยโชว์ความโหดความเก่งอีกก็พิมพ์มาบอกในคลิปได้เลยนะครับแล้วรวมไปถึงเพจ Facebook ของโฟฟันเราเนี่ยก็ไปติดตามกันได้หรือแม้แต่ช่องมูวี่ของเราก็ไปช่วยติดตามกันนะครับเดี๋ยวมีคลิปเปิดบ้านคุณบอสให้ได้ชมกันในช่องนั้นอย่างแน่นอนอย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบ15 คนเมื่อไหร่เราจะให้คุณมอสเนี่ยโชว์ความเก่งกาจของหนังหมาและหนังอะไรนะเฮ้ยโอ๊ย